ตัวเดียว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอออ่าเด็กๆครับ เดี๋ยวเราจะมีการทานข้าวในนี้นะฮะ นะครับ แต่ว่าทีมงานไม่อยู่นะ เราก็ทานข้าวกันนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่อาจจะไม่พอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีการยกข้าวเข้ามาให้ข้างในนะครับ เดี๋ยวขอแรงน้องผู้ชายด้วยส่วนหนึ่งดีกว่าครับผม ลงมานี้ลูก อ่า นะครับ
ให้แฟนคลับป่ะ
แฟนคลับอะครับ แฟนคลับจะถ่ายรูปกันนะฮะ แล้วก็นะครับ เต็มที่นะฮะ ฮะ อย่าถ่ายลูกไปซ่วมสิลูก ฮะ
งบออนไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดให้ อ่าถ่ายถ่ายรูปเดี๋ยวพิธีกรถ่ายรูปก่อนนิดนึง ไม่ต้องเอาลูกขึ้นไปครับเออเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปนั่งบนสวัสดีครับท่านทายกครับ